สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่สามสิงหาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เจอกันบ่ายๆแบบนี้ครับมีเรื่องราวที่จะมาฝากกันเช่นเคยนะครับในช่วงแรกของรายการเนี่ยท่านผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าข่าวนะครับเรื่องของความเป็นห่วงเด็กปฐมวัยที่อาจจะติดเชื้อ โควิด สิบเก้า ขึ้นมาก็ได้นะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ย วัคซีนที่จะใช้ในการฉีดเพื่อลดความรุนแรงของโรคสำหรับเด็กปฐมวัยขณะนี้ต้องเป็นวัคซีนที่มีการรับรองแล้วเท่านั้นนะครับและสามารถที่จะใช้ในเด็กปฐมวัยได้แต่โดยข้อเท็จจริงเนี่ยมีหรือไม่มีอย่างไร เดี๋ยวพูดคุยกับนายแพทย์บัญชาค้าของนะครับรองอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าข่าวครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นช่วงเล่าเรียงท่านผู้ฟังครับวันนี้เรื่องของการสอบ พี ไอ เอส เอ หรือว่า พิซซ่า ก็เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับจะเลื่อนออกไปเป็นปี สองพันยี่สิบสอง กับโจทย์ที่ท้าทายการอ่านการคิดและก็การวิเคราะห์ของเด็กไทยเราจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณภูมิสรันทองเลี่ยมนาคนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์สถาบันวิจัยเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะครับในช่วงเล่าเรียงครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินตู้ เอ ที เอ็ม นะครับจากธนาคารออมสินจำนวนสองรางวัลให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการนะครับด้วยการตอบคำถาม แล้วก็ส่งคำตอบของท่านมาทางช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็ได้นะครับจะเป็น เอส เอ็ม เอส พิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งมาที่หมายเลข สี่สองสอง หนึ่งศูนย์เจ็ดห้า นะครับหรือว่าทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการส่งจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับส่วนจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์ รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละหนึ่งท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านด้วยนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับ ให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับ ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินครับได้ดำเนินภารกิจภายใต้แนวคิดธนาคารเพื่อสังคมตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับด้วยการให้ความช่วยเหลือและดูแลประชาชนตลอดจนภาคธุรกิจตามนโยบายของรัฐบาลผ่านโครงการ ต่างๆสามสิบโครงการด้วยกันซึ่งสามารถให้ความช่วยเหลือและดูแลประชาชนได้แล้วเก้าล้านคนนะครับนี่เป็นข้อมูลทวนอีกครั้งนะครับธนาคารออมสินครับได้ดำเนินภารกิจภายใต้แนวคิดธนาคารเพื่อสังคมซึ่งตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาได้ให้ความช่วยเหลือและดูแลพี่น้องประชาชนตลอดจนภาคธุรกิจตามนโยบายของรัฐบาลผ่านโครงการต่างๆมาสามสิบโครงการด้วยกันแล้วก็สามารถช่วยเหลือประชาชนและดูแลประชาชนได้แล้วเก้าล้านคนนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับได้ดำเนินภารกิจภายใต้แนวคิดธนาคารเพื่อสังคมซึ่งตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยคำถามคือสามารถให้ความช่วยเหลือแล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชนได้แล้วจำนวนกี่รายส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่สองสิงหาคมนะครับเป็นผู้โชคดีจากจังหวัดอ่างทองขอแสดงความยินดีกับคุณวิเชียรวันดีนะครับ ส่วนข่าวประชาสัมพันธ์ในช่วงนี้ครับ ธนาคารออมสินนะครับ ได้สร้างโอกาสในการเข้าถึงแหล่งทุนให้แก่ลูกค้าซึ่งเป็นลูกค้ารายย่อยของจำนวนธนาของธนาคารนะครับเป็นจำนวน สามล้านสองแสน คนด้วยกันโดยผ่านมาตรการสินเชื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อเสริมพลังฐานรากสินเชื่อส่งฉุกเฉินสำหรับผู้มีอาชีพอิสระนะครับแล้วก็สินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า เป็นต้นนะครับซึ่งในจำนวนนี้ ธนาคารได้สร้างโอกาสเข้าถึงสินเชื่อในระบบให้กับประชาชน สองล้านห้าแสน คนด้วยกันซึ่งเป็นผู้ที่ไม่เคยมีประวัติเครดิตทางการเงินหรือว่ามีเครดิตต่ำกว่าเกณฑ์อนุมัติปกติของสถาบันการเงินนะครับสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี รายเล็กนั้นธนาคารได้ช่วยให้สามารถเข้าถึงสินเชื่อเป็นมูลค่าสูงถึง หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน ล้านบาทผ่านมาตรการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อซอฟท์โลนธนาคารออมสิน สินเชื่อฟื้นฟูธุรกิจท่องเที่ยวแล้วก็สินเชื่ออิ่มใจซึ่งจะเป็นธุรกิจร้านอาหารเป็นต้นนะครับรวมไปถึงจะมีการออกผลิตภัณฑ์ใหม่คือสินเชื่อ เอส เอ็ม อี มีที่มีเงินซึ่งจะให้ความดูแล เอส เอ็ม อี สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายขึ้นนะครับโดยธนาคาร จะพิจารณาโดยไม่อาศัยข้อมูลรายได้ระยะสั้นเนื่องจากขณะนี้เป็นช่วงวิกฤตที่ลูกค้ามีรายได้ไม่แน่นอนนะครับแล้วก็จะไม่วิเคราะห์ข้อมูลเครดิตด้วยแต่จะเน้นการพิจารณาที่หลักประกันเป็นหลักนะครับเอาละครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเล่าข่าวครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของเด็กปฐมวัยกับปัญหาโควิดนะครับกับนายแพทย์บัญชาค้าของรองอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขตอนนี้อยู่ในสายครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับคุณธีรพัฒน์ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ครับปัญหาของเด็กปฐมวัยกับโควิดนี่คืออะไรครับคุณหมอฮะ
เอ่อในการเฝ้าระวังของกรมอนามัยนะครับในช่วงที่ผ่านมาต้องกราบเรียนท่านผู้ฟังว่า เป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงนะครับเพราะจากเดิมที่เราเคยได้ยิน การสื่อสารของ ทุกค่ายในโลกนี้นะครับว่าเด็กเนี่ยเป็นกลุ่มที่ติดเชื้อน้อย อย่างตัวอย่างนะครับเราเก็บข้อมูล ทั้งโลกเลยเนี่ยนะเด็กติดเชื้อเนี่ยไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะฮะ แล้วก็ในปีที่ผ่านมาระลอกที่หนึ่งเนี่ยเราเก็บตัวเลขของกรมอนามัยเนี่ย เด็กศูนย์ถึงเก้าปีเนี่ยติดเชื้ออยู่ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับเด็กสิบถึงเก้าปีก็จะเพิ่มขึ้นนิดนึงก็ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ขณะนี้เนี่ยถ้ามาดูตัวเลขเฉพาะตั้งแต่ เมษานะครับจนถึงสิบห้ามิถุนายนก็คือในช่วงกลางๆของระลอกใหม่คือระลอกที่สามเนี่ย นะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์แอลฟานะครับตัวเลขเหล่านี้มันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับจากเดิม สี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะแล้วล่าสุดนะครับถ้านับจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยตัวเลขขึ้นไปถึงประมาณ สิบสี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ ก็แปลว่าในปัญหาของการติดเชื้อในเด็กเนี่ยจากเดิมที่มีน้อยๆเนี่ยกลับไม่ใช่ครับกลับเป็นจำนวนที่มีมากขึ้นซึ่งถ้าตัวเลขจนถึงวันนี้ก็ตกประมาณ
ครับ
สามหมื่นห้าพัน รายนะครับ แต่ว่าในที่เป็นห่วงอีกเรื่องหนึ่งก็คือเราไม่เจอนะครับน้องๆเราเสียชีวิตนะฮะแต่รอบนี้เนี่ย
ครับ อ๋อเลยฮะข่าวดีข่าวดี
ถ้าไล่ดูตัวเลขเนี่ยมีจำนวนที่เป็น record จนถึงวันนี้เนี่ยมีจำนวนเสียชีวิตเนี่ยถึงสิบเอ็ดรายเข้าไปแล้วนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับนะอาจจะต้องมาให้ความสำคัญกับการเฝ้าระวังในกลุ่มของน้องๆนะของพวกเราว่าแท้จริงแล้วเด็กเองเนี่ยก็เป็นกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะมีอันตรายได้นะครับว่าจะต้องมีมาตรการหรือวิธีการยังไงที่จะดูแลน้องเหล่านี้ให้ปลอดภัยนะครับครับผม
ครับ กับคุณหมอตัวเลขของเด็กที่เสียชีวิตซึ่งเราไม่อยากให้เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะคุณหมอเกิดจากเกิดขึ้นได้ยังไงครับเป็นเพราะอะไรครับคุณหมอ
ต้องนำเรียนนะครับส่วนใหญ่ที่เสียชีวิตเนี่ยเกิดจากกลุ่มที่มีโรคประจำตัวคล้ายๆเหมือนกับลักษณะของผู้ใหญ่นะครับคุณพีรพัฒน์
อ๋อ
อย่างผู้ใหญ่เรามีเรามี concept เรื่องของหกศูนย์แปดนะครับซึ่งเราเน้นฉีดวัคซีนในขณะนี้เนี่ย
ใช่ฮะ
หกศูนย์แปดก็คืออายุเกินหกสิบปีนะครับแล้วก็มีแปดโรคหรือกลุ่มเสี่ยงเจ็ดโรคบวกหนึ่ง เจ็ดโรคก็เช่นความดันเบาหวานโรคไตโรคหัวใจนะครับแล้วไปบวกกับ หนึ่งกลุ่มเสี่ยงก็คือหญิงตั้งครรภ์นะครับแต่ในเด็กเนี่ยที่เจอในตัวนี้นี่ก็จะมีเรื่องของความพิการเช่นเป็นโรคหัวใจตั้งแต่กำเนิดนะครับมีเรื่องของโรคอ้วน
ครับ
โรคของทางเดินหายใจแล้วก็โรคหัวใจ นะครับแล้วก็มีโรคไตโรคหลอดเลือดซึ่งบางคนของน้องๆกลุ่มนี้ก็เป็นมาตั้งแต่ยังเล็กนะครับโรคเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าปัจจัยที่เป็นในเด็กก็ไม่ต่างกับผู้ใหญ่นะครับก็เป็นโรคที่ทำให้ภูมิต้านทานของน้องของเราเนี่ยนะฮะมันไม่สามารถต่อสู้กับเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์สิบเก้านี้ได้ครับมันก็เลยเป็นเหตุให้น้องเราเนี่ยเสียชีวิตในช่วงหลัง ประกอบกับที่เรามีประเด็นว่าเราไม่มีตัววัคซีนนะครับ
ครับ
ต้องเข้าใจนะครับว่าต่ำกว่าสิบแปดปีเนี่ยยังไม่มีโควต้าในการฉีดวัคซีนนะครับนั้นก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าในขณะนี้เนี่ยอาจจะต้องหันกลับมาดูว่า
อ่า
ถึงเวลาจำเป็นแล้วหรือยัง ที่เราอาจจะต้องพิจารณาวัคซีนบางประเภทนะครับที่ปลอดภัยสำหรับน้องๆเนี่ยเพื่อไปปกป้องนะครับโดยเฉพาะยิ่งนะครับคุณวีรพัฒน์ในกลุ่มที่มีความเสี่ยง
ครับ เสี่ยงอืม
ซึ่งก็คงหนีไม่พ้นเจ็ดโรคเสี่ยงที่ว่านี่แหละนะครับนะ ซึ่งผมคิดว่าถ้าตัวนี้ถามว่ามียังนะในปัจจุบันนี้ก็ต้องยืนยันนะครับว่าตัวประเทศไทยเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ประกาศว่าจะนำวัคซีนตัวใดนะครับมาฉีดให้น้องๆที่ต่ำกว่าสิบแปดปีแต่ก็มีข้อมูลที่เป็น
ครับ อืม
หลักฐานทางวิชาการนะครับคุณวีรพัฒน์ว่า สามารถมาฉีดในน้องได้เช่นในอเมริกาเนี่ยเขาก็เริ่มนึกถึงตัว เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับของบริษัทไฟเซอร์นะครับที่จะหรือโมเดอร์นาเนี่ยที่จะมาใช้ในเด็กที่อยู่ในกลุ่มของ สิบสอง ปีขึ้นไป ขณะเดียวกันในประเทศจีนเองก็มีการเริ่มเก็บข้อมูลนะครับของตัวชิโนแวค นะครับตั้งแต่เด็กสามปีถึงสิบเจ็ดปีแต่ต้องเรียนว่ายังอยู่ในช่วงศึกษานะครับยังไม่ได้สามารถนำมายืนยันที่จะใช้อย่างมีประสิทธิภาพในขณะนี้นะครับแต่ใดก็ดีผมคิดว่าในระยะที่จะมีภาวะแทรกซ้อนทำให้น้องๆเราเนี่ยเสียชีวิตได้สูงมากขึ้นเนี่ย มันก็คงต้องเร่งเนี่ยที่จะต้องพิจารณากรอบวัคซีนขึ้นมานะครับแต่ผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยหลักฐานจากอเมริกา สิบสอง ปีขึ้นไปถึง สิบแปด ปีเนี่ยน่าจะจ่อๆที่จะเข้าไปพิจารณาในกรรมการวัคซีนชาติแล้วก็กรรมการวิชาการเร็วๆนี้นะครับครับผม
ครับ อืมครับคุณหมอแสดงว่ากลับกันเนี่ยตัวเลขของเด็กที่ติดเชื้อแล้วก็ไม่เสียชีวิตนะครับและสามารถรักษาหายกลับมาได้มันมันจะแสดงว่าเขาจะต้องถ้าเกิดเป็นเด็กปกติธรรมดาที่มีภูมิคุ้มกันอยู่แล้วเข้าสู่กระบวนการอะไรพวกนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมครับคุณหมอฮะ
ก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงต่ำมากๆครับเพราะจริงๆถ้าเราไล่อายุนะครับเสี่ยงสูงสุดคือยิ่งอายุมากเท่าไหร่ยิ่งเสี่ยงสูงเท่านั้นเสี่ยงสูงอะไรก็คือการเจ็บป่วยป่วยหนักแล้วก็นอนโรงพยาบาลและเสียชีวิตซึ่งขณะนี้ตัวเลขนะครับไปดูแล้วครับอายุคัตพอยต์เนี่ยที่เกินหกสิบห้าปีเนี่ย
ที่เสี่ยงมากอืม อ่าครับ
เป็นตัวเสียชีวิตเกินครึ่งของทั้งหมดนะ แต่พอไล่ลงมาอายุน้องเล็กๆๆจะลดลงมาเป็นหลักถ้าเป็นกราฟนึกถึงนะครับกราฟมันจะไปชันเอาตอนที่เป็นผู้สูงอายุแต่เด็กๆนี่แทบจะไม่มีเลยแต่คราวนี้พอเราเฝ้าระวังเนี่ยมันก็เริ่มเก็บได้ว่ามีน้องคือพอเป็นสายพันธุ์ที่แตกต่างเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งนะครับสายพันธุ์เดลต้าขนาดนี้
อืม อ่าครับ โอ้
มันก็แปลกครับเพราะว่าตัวหูฮั่น
ครับ
เด็กป่วยน้อยตายแทบไม่มี พอมาเป็นสายพันธุ์แอลฟาเริ่มป่วยมากขึ้นแต่จะเจอใจก็ไม่เยอะ แต่พอมาเป็นเดลต้าปั๊บเนี่ยมันเจอทั้งป่วยเยอะแล้วก็เสียชีวิตเยอะด้วยนะมันก็เลยเป็นวิวัฒนาการของไวรัสอย่างหนึ่งนะครับซึ่งอาจจะลุกลามไปทุกกลุ่มวัยมากขึ้น
อืม
แต่กันในแง่ประเด็นที่ที่ที่คุณเพียรพัฒน์ว่าแล้วตัววัคซีนที่จะมาใช้ตัวเนี้ยนะซึ่งเราจะนำมาใช้ได้ยังไงนะในเมื่อที่ยังไม่ได้มีโครงการหรือ
ไม่มี
ประกาศของรัฐบาลให้ใช้ใช่ครับนะอันเนี้ยมันจะต้องทำการศึกษาแล้วก็วางกรอบในเร็วๆนี้ขึ้นมานะครับซึ่งขณะนี้กรมอนามัยก็ร่วมกับผลักดันกับทางกรมควบคุมโรคนะครับว่ามันถึงเวลาแล้วที่ต้องเสนอให้มีวัคซีนซึ่งก็ต้องไป balance นะครับว่ากลุ่มไหนที่เราจะดูแลก่อน
อืม
ซึ่งขณะนี้เนี่ยถ้าเป็นหลักๆกลุ่มเด็กที่เสี่ยงสูงต้องเล่นก่อนดูแลก่อนส่วนกลุ่มมากๆที่คุณวีรพัฒน์ว่าก็อาจจะยังคงดูแลมาตรการทั่วไปนะครับนะซึ่งก็สำคัญนะครับไม่ใช่ว่าไม่สำคัญแต่ว่า
ครับ เข้าใจ
มาตรการทั่วไปตรงนี้ที่เราอยากย้ำ แล้วก็คิดว่าในกลุ่มของน้องๆที่ที่มีเสี่ยงสูงนี่ก็อาจจะไม่ไม่เหมือนเหมือนกันซะทีเดียวก็หมายความว่า
อืม
ขณะที่ไม่มีวัคซีนเนี่ยอย่างย้ำเลยครับที่หนึ่งเนี่ยเรื่องมาตรการทั่วไป เว้นระยะสวมหน้ากากล้างมือ และที่ต้องย้ำเลยถ้าคุณมีลูกหลานที่มีอาการเสี่ยงหรือโรคเสี่ยงประจำตัวนะ ขอให้อย่ามีผู้มาเยี่ยมสัมผัส
ครับ
อ่าบางท่าน ญาติมาที่ไหนไม่รู้มาเชยชมลูกหลานเราอย่างนี้ตอนนี้ก็เป็นคำเตือนนะครับว่าเขาคนนั้นเราไม่ได้คัดกรองเราก็ไม่รู้ประวัติว่าเขาไป ที่เสี่ยงที่ไหนมาบ้าง พอมาถึงอุ้มลูกอุ้มหลานเลยเพราะความเป็นเด็กน่ารักท่านนึกออกไหมฮะ อันนั้นแหละครับเสี่ยงอย่างยิ่ง ถ้าท่านรู้แน่นอนว่าลูกของท่านมีโรคหัวใจนะครับมีโรคเกี่ยวกับไตมีโรคกับภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอ
อ๋อ
โดยเฉพาะยิ่งขณะนี้เราเจอเยอะคือเด็กอ้วน อันนี้นะครับต้องหลีกเลี่ยงการเข้าไปกอดไปจูบแสดงความรักของคนนอกก็คือต้องป้องกันค่อนข้างจะมุ่งเน้นมากๆยกเว้นว่าเขาฉีดวัคซีนครบฉีดตรวจแอนติเจน
ครับ
test kit มาแล้วอย่างเงี้ยแต่อย่างไรก็ดีก็ต้องยืนยันกับคุณวีรพัฒน์นะครับว่า ฉีดวัคซีนแล้วก็ตาม
ครับ
ตรวจแอนติเจนแล้วก็ตามไม่รับประกัน
อ่านี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าจะไม่ติดเชื้อและไม่แพร่เชื้อนะครับเพราะฉะนั้นมาตรการดีที่สุดขณะนี้ก็คือกลับมามาตรการที่เรียกว่าเป็น universal precaution คือมาตรการสากลทั่วไปฮะ สวมหน้ากากเว้นระยะล้างมือไม่ใกล้ใกล้ไม่สัมผัสแต่นี้เรารณรงค์เพิ่มอีกข้อหนึ่งครับ
ครับ
แยกกินแยกอยู่
อะไรครับ
แยกกินแยกกิน
อะไรนะครับคุณ
นะ
อ๋ออ๋อแยกกินอ๋ออ๋อ
แยกกินแยกอยู่หมายถึงว่าวันนี้เชื้อมันอยู่ทุกที่แล้วเราเริ่มไม่มีไทม์ไลน์คุณธีรพัฒน์
ครับ
เหมือนกันในบ้านกลับมาบ้านปั๊บตอนนี้เราบอกว่านี่ไงมันระบาดหนักอยู่แถวโรงงานแถวตลาดถามว่าทำไมระบาดเพราะตลาดโรงงานเป็นส่วนที่เราเฝ้าระวัง ใครไปตลาดเราก็จับตรวจแอนติเจนมาเลยเจอเลยเจอเยอะว่าเป็นอย่างระบาดแต่พอไล่มาจริงๆปรากฏว่าเขาไม่ได้ติดเชื้อตลาดนะบางคน
ครับ
เพิ่งมาตลาดวันแรกนึกออกไหมเขาติดเชื้อจากบ้าน
เออ อ่าฮะ
เพราะนั้นบ้านเนี่ยจะเป็นแหล่งที่เสี่ยงสำหรับเด็กๆของเราขณะนี้นะฮะ
แต่ฮะอ๋อ
เพราะนั้นมีหลักการอยู่อย่างเดียวว่าถ้าพ่อแม่คนไหนไปทำงานนอกบ้าน
ครับ
ให้ท่านถือว่าท่านเสี่ยงที่จะนำเชื้อมาสู่ลูกของท่าน แล้วถ้าท่านคิดว่าเสี่ยงแล้วลูกท่านก็เป็นกลุ่มเสี่ยงที่มีโรคประจำตัวด้วยนะครับย้ำเลยครับสวมหน้ากากอยู่กับลูกเว้นระยะ
ครับ
นะ นะถ้าผมเป็นสโลแกนนะผมก็ท่องง่ายๆนะฮะ รักใครให้ใส่หน้ากาก นะรักมาก
รักใครใส่หน้ากากอืม
ต้องห่างสองเมตรห่างสองเมตรนะฮะ แต่
ครับ
รักไม่แปลกถ้าแยกกันอยู่ก็แปลว่า
อ่าอันนี้แหละ
ต้องต้องแยกกินแยกอยู่กันนะครับขณะนี้ถ้าลูกท่านมีความเสี่ยงนะครับนะและถ้าท่านปลอดภัยแล้วเช่นไปฉีดวัคซีนครบตรวจแอนติเจนแล้วแอนติบอดีขึ้นแล้วอันนี้โอเคก็อาจจะอยู่ได้นะครับหรือพ้นช่วงระบาดไปแล้วค่อยมาว่ากันนะครับในช่วงนี้ก็เลยจึงขอให้ท่านมุ่งเน้นมาตรการในบ้านเรือนสำหรับป้องกันน้องๆของเราด้วยครับในขณะนี้ครับ
อืมอืม ครับ อ่าเอาว่าเราป้องกันไม่อยากให้ติดอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเด็กเขาเกิดไปติดมาจะติดทางไหนก็แล้วแต่เนี่ยคุณหมอหลักปฏิบัติที่อันดับแรกคือควรจะมีสติก่อนไหมฮะหรือยังไงฮะ
จริงๆถ้าน้องก็ติดปั๊บเนี่ยสิ่งที่เราอยากให้เฝ้าระวังก็คือการสังเกตอาการนะครับถ้าพบว่ามีไข้มีไอจามเจ็บคอมีน้ำมูกนะครับเด็กบางคนระยะหลังเชื้อเดลต้าเนี่ยจะปรากฏอาการท้องเสียเยอะมากนะครับ
ครับ ครับ
นั้นถ้ามีปั๊บต้องรีบนำเข้าตรวจ
อืม
นำเข้าตรวจปุ๊บเนี่ยนะครับท่านจะสังเกตนะครับปัจจุบันเนี่ยเขาจะมีเรื่องของ Home Isolation ก็คือ
ครับ
แยกดูแลที่บ้าน กับสองก็คือ Community Isolation ก็คือแยกดูแลในชุมชน
อ่าครับได้
แต่ของน้องๆที่มีโรคประจำตัวถือว่าเข้าข่ายความเสี่ยงขอให้ท่านประสานเข้าสู่โรงพยาบาลเลยนะครับเพื่อไปดูแลในกลุ่มที่เสี่ยงสูงซึ่งตัวนี้อาจจะเข้าโรงพยาบาลสีเหลือง
ครับ อ๋อ
หรือโรงพยาบาลสีแดงหรือสีส้มก็แล้วแต่นะครับขึ้นกับประเภทของความรุนแรงนะครับโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยถ้าสังเกตลูกหลานของเรานะครับหอบหายใจเหนื่อยนะครับอันนี้ต้องรีบส่งเข้าโรงพยาบาลโดยเร็วนะครับอย่าประมาทว่าเด็กไม่เป็นอะไรนะครับตอนนี้เด็กเป็นอะไรได้ทั้งนั้นแล้วนะครับ
ครับ อ่าครับเพื่อความไม่ประมาทนะฮะแต่เอาเป็นว่าตอนนี้ก็อย่าเพิ่งไป อะไรอ่ะเรียกร้องหรือว่าไปไปขวนหา วัคซีนที่จะมาฉีดให้กับเด็กใช่ไหมครับคุณหมอฮะมันจะไม่มีตัวนี้
ยังครับยังครับเนื่องจากว่ายังไม่ปลอดภัยและยังไม่รับประกันประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ในเป้าหมายของการควบคุมป้องกันโรคเนี่ยเรายังคิดว่าผู้สูงอายุกับกลุ่มเจ็ดโรคเสี่ยงนะครับยังเป็นขอบคนตั้งครรภ์ก็ก็เสียชีวิตไปเยอะเหมือนกันนะคนตั้งครรภ์เนี่ยที่เราเรียนกันไปวันก่อนถูกไหมครับเรียนครับอันนี้ขอให้เป็นประเด็นที่แรกเพราะเราเชื่อว่าการทำเรื่องของล็อกดาวน์เสร็จ
นะครับอืม ครับ อ่าครับ
แล้วก็บวกกับการฉีดวัคซีนในกลุ่มหกศูนย์แปดนะครับจะสามารถทำให้กราฟของการระบาดลดลงได้เร็ว แน่นอนครับกราฟลดลงเร็วก็ช่วยเด็กๆน้องๆเราด้วยเพราะฉะนั้นต้องกราบเรียนท่านพี่น้องประชาชนนะครับว่าอย่าไปตั้งประเด็นตั้งแง่ว่าเฮ้ยลูกหลานเราต้องได้วัคซีนนะครับเราก็ต้องมองถึงภาพรวมประเทศด้วยว่าการลดผู้สูงอายุเนี่ยไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ตายเนี่ยมันจะทำให้โรงพยาบาลนะครับมีเตียงว่าง ถ้าลองนึกดูนะครับหกศูนย์แปดไม่ได้ฉีดวัคซีนมีแต่คนป่วยหนักป่วยหนักป่วยหนักโรงพยาบาลออกไม่ได้ถอดหายใจก็ถอดไม่ได้
อ่า
คนมาใหม่น้องๆเราจะเข้าไปได้ยังไง นะเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยหกศูนย์แปดก่อนแล้วก็มาในประเด็นของน้องแต่ว่าแต่ประเด็นน้องที่เสี่ยงสูงก็ต้องเข้าโรงพยาบาลเหมือนกันนะครับเป็นวัดไม่ใช่บอกว่าเข้าแต่โรงพยาบาลคนแก่ๆอันนี้คงไม่ใช่ครับผม
ใช่ ครับ <laughs> ผมกลัวอย่างนี้ไงเดี๋ยวไปพอเห็นข่าวโอ้มีจำนวนผู้เสียชีวิตมีผู้ติดขนาดนี้มากมายปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผู้ปกครองก็จะไม่สบายใจแล้วก็ไปขวนขวายหาวัคซีนมาฉีดให้ได้แต่โดยหลักการเนี่ยคุณหมอถ้าสมมติพาเด็กไป walk in ที่ไหนก็แล้วแต่เขาไม่ฉีดให้อยู่แล้วใช่ไหมฮะโดยหลักการ
ยังครับยังไม่ได้มีประกาศรับรองของกรรมการวัคซีนแล้วก็ตัวกรรมการวิชาการนะครับ
อ่าครับครับ
ครับผม
ครับเพราะฉะนั้นไม่ฉีดให้แน่นอนท่านก็อยู่เฉยๆคือแต่ว่าถ้าเกิดลูกหลานท่านจะเย็นๆจะออกมาวิ่งเล่นแล้วก็ใส่มงใส่แมสอะไรป้องกันอย่างนี้ก็จะพอได้อยู่ไหมคุณหมอ
ครับ ได้ได้ครับด้วยด้วยหลักการเด็กก็ต้องมีระบบนะครับว่าการเล่นเนี่ยนะฮะอยากให้เน้นเรื่องของการเล่นใน ครอบครัวกลุ่มคนที่เรามั่นใจนะครับว่าไม่ได้มีเชื้อนะครับ
ครับ
เพราะโดยหลักๆนะครับถ้าครอบครัวอยู่กันประจำอันนี้ก็อาจจะอยู่กันได้ตามปกติ
อืม
แต่ที่เรียนแล้วว่าถ้าเกิดมีคนแปลกหน้าเข้ามาเช่นเด็กที่มาจากต่างบ้านอย่างเงี้ยอันนี้ไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่ามันจะมีความเสี่ยง
ครับ เออ
ในขณะนี้ในโรงเรียนเราเองนะครับที่จะเปิดอยู่ตอนนี้ก็ยังมีประเด็นคุณวีรพัฒน์เห็นไหมครับว่าเรายังไม่ยอมให้โรงเรียนในพื้นที่เสี่ยงสูงสีแดงเข้มเนี่ยเปิดนะครับยังคงเป็นออนไลน์นะครับแล้วผมก็คิดว่าการที่เด็กเกิดไปอยู่รวมตัวกันเนี่ยจะยิ่งแพร่ยิ่งกระจายได้เลยเพราะว่าเด็กเขาไม่มีเขาเรียกอะไรความระมัดระวังเหมือนผู้ใหญ่เรา
มีความเสี่ยง
บางทีหน้ากากปุดตุ้ยบ้างไปจับไปจูบไปกอดกันเล่นกันเองบ้างอันนี้เราป้องกันไม่ได้คุมไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะฉะนั้นก็อยากว่าเล่นได้ไหมได้แต่ก็อาจจะต้องเล่นในขณะที่เป็นระบบที่คนที่ไว้ใจหรือกับกับในบ้านเรือนของตัวเองเป็นหลักนะครับนะซึ่งอันนี้คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะต้องศึกษาด้วยนะครับว่าจะจัดรูปแบบการเล่นเพื่อให้เด็กเนี่ยนะไม่หงอยเหงาหรือซึมเศร้าไปเพราะชีวิตเขาต้องเล่นนะครับ
อ่า ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นอาจจะต้องหาวิธีการให้เขาเล่นได้อย่างมีความสนุกสนาน
เด็กนะฮะเด็ก
ถ้าเรามั่นใจว่าเราเองปลอดภัยเราก็สวมหน้ากากนิดนึงนะครับแล้วก็ล้างมือแล้วก็ค่อยเล่นกับลูกผมว่าอันนี้ก็ช่วยได้นะครับระดับหนึ่งนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าทุกคนก็ต้อง ต้องเร่งไปฉีดวัคซีนนะครับคือวิธีการที่สุดจะป้องกันเด็กก็คือการคลีนคนอื่นทุกๆคนในบ้าน ด้วยการไปฉีดวัคซีนนะครับแล้วก็มีพฤติกรรมไม่ไปสัมมาเลเทเมาไปคุกคีนอกบ้านนึกออกไหมฮะที่จะไปรับความเสี่ยงกลับมาหาลูกเราในครอบครัววันบ้านไหนที่มีเด็กที่มีความเสี่ยงท่านต้องเข้มงวดตัวเองเป็นพิเศษเพราะหลักการเดียวที่แนะนำเป็นพิเศษวันนี้ก็คือป้องกันตัวท่านเองเท่ากับป้องกันลูกท่านนะครับ
อืมครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ กับนายแพทย์บัญชาค้าของนะครับรองอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านผู้ฟังครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าวัคซีน สำหรับเด็กปฐมวัยโดยเฉพาะเนี่ยยังไม่มีนะครับยกเว้นเด็กที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเหมือนกับผู้ที่มีอายุเกินหกสิบปีขึ้นไปหรือว่ากลุ่มเสี่ยงสำหรับผู้ใหญ่ก็เจ็ดโรคที่ว่านั้นนะครับโรคที่แปด การตั้งครรภ์นี่คงไม่มีนะฮะเอาเฉพาะเจ็ดโรคที่ว่านี้นะถ้าเกิดเด็กมีอาการแบบนี้ปุ๊บเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองถ้ารู้อยู่แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะพาเด็กไปรับวัคซีนได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆยังไม่ได้เป็นอะไรเลยถ้าจะไปขอรับวัคซีนเนี่ยเขาไม่ให้นะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งเอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าข่าวครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าก็จะเป็นช่วงเล่าเรียงวันนี้เรื่องของการเลื่อนสอบพิซซ่าหรือ พี ไอ เอส เอ ออกไปเป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับเกิดอะไรขึ้นแล้วก็จะ ทำยังไงกับผลการทดสอบของเด็กไทยเราพูดคุยกับคุณภูมิสรันทองเลี่ยมนาคผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์สถาบันวิจัยเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาในช่วงเล่าเรียงนะครับส่วนคำถามวันนี้ครับถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้ดำเนินภารกิจ ภายใต้แนวคิดธนาคารเพื่อสังคมมาตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับซึ่งทำให้สามารถ ดูแลและก็ช่วยเหลือประชาชนได้แล้วเป็นจำนวนทั้งหมดกี่รายส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ